สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana2324 Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวง และวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มาเล่น Pick a card กันนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ มีไพ่2 deck 2กองให้คุณได้เลือกนะคะ 1 2 นะคะ หลับตานิ่งๆ แล้วเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจ ดึงดูดสายตามา1กองนะคะ เดี๋ยวจัดไพ่ใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเด็กแรกกองแรกนะคะ ถามว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ King of Cup Queen of Swords นะคะ Knight of Cup นะคะ แล้วก็มี 8 ถ้วย แล้วก็มี The Moon นะคะ ถามว่าคิดและรู้สึกยังไง เขาก็ยังรัก ยังรู้สึกหวังดี ยังรู้สึกปรารถนาดี ยังรู้สึกห่วงหาอาทรห่วงใย หวังดีกับคุณเสมอ ต้องว่าอย่างนี้นะคะ ความรู้สึกดีๆ มันยังคุกรุ่นอยู่ใน ความรู้สึกข้างในของเขาอยู่เลยนะคะ แต่มันมีประเด็นนะคะที่ตอนนี้นะคะเขาเหมือนกับว่าหันหลังให้คุณแล้วเนี่ยเห็นไหม เขาอาจจะหันหลังให้คุณแล้วนะคะ แต่ไอ้ความหันหลังของเขาที่เขาหันหลังให้คุณเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนนะคะ ที่ใบเตยอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะคะ ถึงตรงนั้นนะคะ เอาเป็นว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆนะคะ ยังคิดถึงยังนึกถึงยังห่วงหาอาทรยังหวังดีกับคุณเสมอนะคะ และความรู้สึกที่เขามีกับคุณเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่าที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1กองที่1โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2กองที่2ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าความรู้สึกตอนนี้ที่เขามีต่อคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ อัศวินดาบนะคะ คิงดาบนะคะ 7ไม้แล้วก็10ดาบนะคะ Empress นะคะ ถามว่าคิดแล้วรู้สึกยังไงตอนนี้นะคะ เจ็บหนักนะคะ ความรู้สึกคือ จี๊ดมากนะคะ พังยับต้องว่าอย่างนี้นะคะ มีกำแพงแล้วก็รักษาระยะห่างพอสมควร ระมัดระวังตัวมากๆในช่วงนี้นะคะ ถามว่า เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณก็คงมีความรู้สึกดีๆอยู่ในนั้นแหละ ไม่อย่างนั้นมันไม่เป็น10ดาบนะ มันไม่เจ็บหนักขนาดนี้นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญในความรู้สึกของเขานะ แต่นะคะมันมีความสัมพันธ์ที่มัน อธิบายได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ มันมีประเด็นกันอยู่อะไม่รู้ว่า เทกันหรือยัง ไม่รู้ว่าบอกเลิกกันหรือยังนะคะ ถึงมี10ดาบออกมาแล้วก็มี7ไม้ออกมา แต่ตอนนี้เขาส่องคุณอยู่นะ ที่ทำได้คือทำได้แค่มองห่างๆสังเกตห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็ส่องคุณอยู่ แต่คงยังไม่ทำอะไรนะคะ รักษาระยะห่างพอสมควร ระมัดระวังตัวเองพอสมควร เพราะว่าอาจจะเจ็บมาเยอะนะคะ กับเรื่องของความรู้สึกตอนนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ